ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนผู้ประกอบการนะคะถกมาตรการสนับสนุนเป็นเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนใต้หนุนธุรกิจให้เติบโตสร้างงานสร้างอาชีพแก่คนในพื้นที่ค่ะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ค่ะได้เปิดเวทีให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้ประกอบการในพื้นที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับมาตรการสนับสนุนเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจแสดงความคิดเห็นเสนอและทบทวนมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ในเศรษฐกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
การจัดการประชุมในครั้งนี้ครับสอบต.เล็งเห็นถึงความจำเป็นในการรวบรวมความคิดเห็นและข้อเสนอจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการทบทวนมาตรการสนับสนุนเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนใต้เพื่อจัดทำข้อมูลการขยายระยะเวลามาตรการภาษีและค่าธรรมเนียมมาตรการด้านการเงินการประกันภัยและการสำรวจรวบรวมข้อมูลความต้องการเกี่ยวกับมาตรการสนับสนุนเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนใต้เพื่อรับข้อเสนอและปรับปรุงมาตรการสนับสนุนเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจส่งไปยังสำนักเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังเพื่อปรับปรุงมาตรการให้สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันเพิ่มมากขึ้นเพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทุนในพื้นที่รองรับกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมตามแนวทางโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ครับ
นายชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการสอบต.ค่ะก็ได้กล่าวนะคะว่า5จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่พิเศษที่ได้รับสิทธิพิเศษในการลงทุนเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้กับประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนลดเหตุความรุนแรงด้วยนะคะและรวมถึงเศรษฐกิจปากท้องตั้งแต่ปี 2557 เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าการลงทุนทั้งนี้ค่ะสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันนี้กับ 20 ปีที่แล้วมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนจึงจัดการประชุมทบทวนมาตรการสนับสนุนเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนใต้โดยสมัยก่อนมาตรการพิเศษสำหรับผู้ลงทุนในพื้นที่รัฐช่วยเหลือป้องกันไม่ให้ประชาชนและผู้ประกอบการย้ายถิ่นฐานมาตรการจึงจัดทำเพื่อให้ผู้ประกอบการยังคงอยู่ในพื้นที่ได้เพื่อพัฒนาและเติบโตของธุรกิจในพื้นที่ในเมื่อวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปสำนักเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังจึงหารือสอบต.ในการวางแนวทางส่งเสริมให้ธุรกิจที่ดำเนินการอยู่นะคะเติบโตขึ้นเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่คนในพื้นที่ค่ะ